สามกับดักความคิดที่ทำให้คุณไม่รวยสักทีครับ ถ้าคุณมีสามอย่างนี้ดูไว้นะครับ คุณไม่มีทางรวยแน่นอน ข้อที่หนึ่งเลยคือ คุณคิดว่าความขยันเท่านั้นทำให้คุณรวยผิดฮะ ความคิดนี้คนส่วนใหญ่เชื่อนะ เพราะอะไร เพราะว่าถูกสอนตามๆกันมาครับ แต่ถามว่าคนที่ขยันกว่าคุณมีไหมที่ทำงานหนักกว่าคุณแบกหามหนักกว่าคุณมีไหมมีเขารวยกว่าคุณไหมครับ ไม่ แล้วคนรวยก็ไม่ได้แปลว่าถ้าคือคุณไปตามชีวิตเขาอาจจะไม่ได้ขยันเท่าคุณก็ได้ อาจจะทำงานน้อยกว่าคุณก็ได้ เพราะคุณอย่าลืมว่าความรวยมันคือสงครามของไอเดีย มันไม่ใช่สงครามของแรงครับ ไอเดียไอเดียเดียวที่เจ๋งๆสามารถทำให้คุณรวยได้ มากกว่าการที่คุณเอาแรงเข้าสู้ครับ ข้อที่สองครับคือ บล็อกตรงนี้คนส่วนใหญ่ติดนะคือเงินเป็นรากฐานของสิ่งที่ชั่วร้ายคุณเคยได้ยินคำนี้ไหมไม่ขอเป็นคนรวยขอแค่เป็นคนดีก็พอแปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณรู้แล้วครับว่าคุณกำลังโปรแกรมจิตตัวเองแล้วว่าคนรวยคนไม่ดีฉันขอเลือกเป็นคนดีนะฉันไม่เป็นคนรวยก็ได้เพราะคุณโปรแกรมแล้วว่าคนรวยคนไม่ดีข้อที่สอง หรือว่าบางทีนะฮะสมมุตินะคุณสมมุติคุณขับรถไปท้องถนนนะคุณเจอรถซุปเปอร์คาร์สักคันแล่นมาปั๊บแล้วคนออกมาจากรถเนี่ยจะเป็นเด็กหนุ่มอายุสักประมาณ เอ่อยี่ห้ายี่หกคุณคิดเลยครับไอ้นี่ยังทำธุรกิจสีเทาแน่เลยวะเห็นผู้หญิงสวยๆนะครับเดินออกมานะฮะจากรถสมมุติเป็นรถ บี เอ็ม สักคันหนึ่งไอ้นี่สงสัยเมียเมียน้อยเขาแน่นอนเลยวะคือคุณคิดไปอยู่แล้วไงครับว่าเงินที่มันได้เนี่ยสุจริตมันทำไม่ได้หรอกมันต้องมาจากทางที่มันไม่ดีสักทางใดทางหนึ่งแน่นอนแต่คุณรู้ได้ไงครับคนนั้นอาจจะทำธุรกิจสำเร็จจริงๆก็ได้ในอายุอย่างน้อยอาจจะขายของดีจริงๆก็ได้อาจจะรู้วิธีการทำเงินจริงๆก็ได้อาจจะเก่งจริงก็ได้การที่คุณไปคิดว่าเเงินต้องมาจากธุรกิจสีเทาเท่านั้นถึงจะรวยได้ในที่อายุอย่างน้อยคุณกำลังบล็อกตัวเองนะครับว่าอาชีพสุจริตไม่สามารถทำให้คุณรวยได้ นี่คือการบล็อกความคิดตัวเอง และข้อที่สามครับคือการที่คุณไม่ชอบ ในสิ่งที่คุณทำคุณเคยเจอมนุษย์เกลียดวันจันทร์ไหมครับ วันจันทร์อีกแล้วเหรอไม่อยากให้ถึงวันจันทร์เลยวันอาทิตย์ผ่านไปเลยจริงๆคนที่คิดแบบนี้นะครับโดยส่วนใหญ่คือคุณจะไม่เห็นคนเหล่านี้รวยคนเหล่านี้เขาโอเคไปได้ทู่ซีไปได้ทำสิ่งเดิมๆไปได้แต่จะรวยหวือหวาเลยเป็นไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขาไม่รักไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำถ้าคุณคิดว่า ไม่รักไม่ชอบในสิ่งที่เขาเกลียดวันจันทร์แปลว่าแปลว่าระหว่างวันจันทร์ถึงวันศุกร์เขาไม่มีทางทำเต็มที่ครับเพราะทำไปเกลียดไปทำไป